สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีกับเลขเด่นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะค่ะ ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นกะจะมาสรุปแนวทางเลขวิ่งล่างหกสำนักชนกันเนาะค่ะ สิมีตัวใดแน่ นั่นกะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่หน้าจอนี่ก็คือเป็นเลขวิ่งของทางช่องดวงดีกับเลขเด่นเด้อค่ะ วิ่งบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัว กับเลข 8 กับ 3 เนาะค่ะ อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ ได้ 3 กับ 8 สูตรเดียวกันล่ะค่ะ แต่ว่าคนละงวดเนาะค่ะเนาะ อันนี้พร้อมวิธีทำเด้อค่ะเด้อ ได้ปล่อยไปแล้วคลิปเต็มเนาะค่ะ ของเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ ทางช่องดวงดีกับเลขเด่น บัดนี้ทางช่องก็สิหยิบเอามาเป็นตัวหลักเด้อค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งนี่ค่อนข้างเดินดีค่ะ บ่ทันได้พลาดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เอาเลขทางช่องมาให้เบิ่งเป็นอันดับแรกเด้อค่ะ ก็คือวิ่งล่าง 3 กับ 8 นะคะ จับคู่ให้ก็มี 37 78 แล้วก็ 31 ไปกับล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ อันนี้เป็นของทางช่องดวงดีกับเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ท่านที่หนึ่ง ต่อมาค่ะ ก็เป็นเลขของแม่มินนะคะ แม่มิน ล่างอย่างเดียวคือกันเนาะค่ะเนาะ วิ่ง 7 กับ 3 เน้นที่ 3 เด้อค่ะ ขีดเส้นให้เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้มี 70 73 78 32 ไปกับล่างอย่างเดียวนะคะ ของแม่มินค่ะ แม่มินก็มีสถิติย้อนหลังอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะเอาสถิติให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสถิติแม่มินงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ วิ่ง 0 กับ 3 ข้างล่างก็นี่เนาะค่ะ 50 เต็มๆ เนาะค่ะ ชุดเต็มของแม่มินเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ อันนี้คืองวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางของแม่มิน บัดนี้ก็มาเบิ่งของพ่อแขกเนาะค่ะ พ่อแขกกะให้เลขวิ่งมา 3 กับ 8 เนาะค่ะ ชนกับเลขของทางช่องเนาะค่ะ แต่พ่อแขกเน้นที่ 82 เนาะค่ะ ตกกัน 38 เลขตัวนี้ก็ค่อนข้างอันตรายเนาะค่ะ 33 นี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อแขก บ่ต้องกลับเด้อค่ะ ของพ่อแขกบ่ต้องกลับ เอาสถิติของพ่อแขกให้เบิ่งเด้อค่ะ สถิติของพ่อแขกงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาพ่อแขกเลขวิ่ง วิ่ง 1 กับ 3 เข้าที่ 3 เนาะค่ะเนาะ เข้าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของพ่อแขกนะคะ ต่อไปก็สิเอาของแม่สมเนาะค่ะ แม่สม นี่ค่ะ แม่สมวิ่งล่าง 2 กับ 3 เน้นให้ที่ 23 กับ 83 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาย้อนหลังให้เบิ่งนะคะ เน้นที่ 3 นะคะ ของแม่สม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ อันนี้คือสถิติของแม่สมงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ วิ่ง 0 กับ 2 จับคู่ให้เข้าโตกลับเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา งวดนี้ไปกลับเด้อค่ะ แม่สมบอกไปกลับ ก็ขอขอบพระคุณแม่สมนะคะ ที่ได้นำแนวทางมาให้ทางช่องแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ ของพ่อยอดค่ะ บาดนี้ของพ่อยอดบนล่าง ของพ่อยอดนี่ก็เป็นแนวทางบนล่างนะคะ อันนี้ทางช่องก็ได้คัดออกมาจากบน ก็บ่มีอันอื่นเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็อยู่นำกันนี่แหละค่ะ คือว่าบนเพิ่นให้ 40 กับ 70 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าล่างเพิ่นให้ 40 กับ 30 เนาะค่ะ ข้อแตกต่างกันล่างเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ ของพ่อยอดเนาะค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ไปกลับเด้อค่ะ ของพ่อยอดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ 30 40 70 เนาะค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งท่านสุดท้ายของทางช่องก็คืออาเปาเนาะค่ะ อาเปาวิ่ง 3 กับ 9 เน้นที่ 3 นะคะ เลขวิ่งล่างเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มี 13 73 93 แล้วก็ 99 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแนวทางที่ได้ปล่อยไปแล้ว เลขล่างของแต่ละท่านที่เห็นคลิปนี้ก็เอามาสรุปให้ นี่คือแนวทางเลขวิ่งของหกสำนักเนาะค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งว่าเลขวิ่งหกสำนักของทางช่องนั้นมีตัวใดแน่ ให้เป็นเลขชนกันเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งหกสำนักชนกันนะคะ ก็มีนี่เนาะค่ะ เป็นเลขวิ่งที่ชนกันทั้งหกสำนักของช่องดวงดีกับเลขเด่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของทางช่องเนาะค่ะ 3 กับ 8 แม่มิ้นให้วิ่ง 7 กับ 3 แม่สมให้ 2 กับ 3 อาเป้าก็ให้ 3 กับ 9 เนาะค่ะ พ่อแขกให้ 3 กับ 8 พ่อยอดให้ 0 กับ 4 ก็จัดเรียงให้แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ 3872 บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ เอาเลขวิ่งมาจับคู่กันทั้งหมดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลับนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเลขวิ่งที่ชนกันหกสำนัก ไม่ต้องกลับนะคะ ชอบตัวใดก็เอาไปจัดนะคะ บ่มีตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ต้องกลับ เจ็ดหางค่ะ ตัวใดกลับเพิ่นก็กลับมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ 8338 นี่เนาะค่ะ ทั้งหมดก็เจ็ดหางนะคะเนาะ ล่างอย่างเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 เนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่องแบ่งปัน FC อาจารย์ทุกท่านนี่ก็เริ่มต้นมาอยู่กับช่องดวงดีกับเลขเด่น งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 2 เนาะค่ะ ช่องดวงดีกับเลขเด่นก็ทำการสร้างวิดีโอขึ้นมา งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 2 คือกันเนาะค่ะ คือมาพร้อมๆ กัน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ที่ได้นำแนวทางมาให้ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสรุปให้แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ของหกสำนักเลขวิ่งอย่างเดียวนะคะ อันนี้วิ่งชนอย่างเดียวนะคะ หกสำนักเอามาประกบคู่ เอาเลขอยู่ในนี่ค่ะ มาประกบนะคะเนาะ ก็คัดเอาตัวใดพอตัดออกก็ตัดออกเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮาก็เว้ากันส่ำนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ